สวัสดี เอฟ ซี หักแพงกันเมื่อสุขสุขคนเด้อบ่ว่าพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมมานาอีกแล้วเนาะพ่อแม่ป้าลุงนี่น้องก็จะพาพ่อแม่ป้าลุงกลับไปหาแม่เฒ่าซอนเนาะแม่แม่ของสาวนี่อะไรเนาะไปหาน้องเค้กน้องแป้งอะไรเนาะมื้อนั้นน้องอ้อมเอิ้นเพิ่นมากินหมูกระทะนะมื้อนั้นเนาะน้องอ้อมกะ ชวนเพิ่นมากินหมูกระทะมื้อหั้นแหละแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นและเพิ่นก็ฝากเงินมาให้เพิ่น แสนหนึ่งเนาะเพิ่นว่าซื้ออยู่ซื้อกินให้หลานเพิ่นหั้นแหละเนาะเห็นว่าเช้านี้ยังทันได้มาแต่ผังไทยเนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยฝากเงินบอกว่าให้เพิ่นน่ะแสนหนึ่งเนาะให้เพิ่นไปซื้ออยู่ซื้อกินไว้ให้หลานไปโรงเรียนอะไรน้องออมจะพาพ่อแม่ไปลงเอาไปให้เพิ่นน้องออมก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้แม่เฒ่าสอนแสนหนึ่งก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะเดี๋ยวน้องออมจะพาพ่อแม่ไปลงกลับไปหาเพิ่นกลับไปกันเลย สบายดีแม่ตู้
เออสบายดีลูก
โอ้ย
สบายด
พาพากันกินีข้าวเพลแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
แม่กินกับมีกับเพียงแกับกับแกงงัวเขาเอามาให้
อ๋อ
แกงงัว
ต้มงัว
เออต้ม
<laughs> ต้มซี้นงัว
ต้มสิงัวเขาเอามาให้
อ๋อต้มซี้นงัว
อืมนางตัวมาให้แม่
อ๋อเขาจะเอาเขามาให้
เจ้า
เห็ดแห้งไว้บ่
เฮ็ดแห้งมาให้หลาน
ตากไปจุบเจือเด้อแมวกินเบิดได้
อืม แมวบ่มาบัดมันย่านแม่มันเฮ็ดมัน
<laughs> เอาบ่ได้แล้วมันมากินเบิดได้แมว
เออแม่เมียนแล้วมันแม่เบิ่งนี่ดอกลูก
อ๋อ
เลยเลยเมียนแล้ว
วันนี้เราเขามาหาแม่เฒ่ามีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้
เลยเลยเลย
ผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าแสนหนึ่ง
เลย
ผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยหั้นแหละเพิ่นเห็นเจ้ามากินหมูกระทะอยู่เฮือน หามื้อนั้นหั้นแหละ แล้วเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเลย
เลยเออมันผากมาเมื่อวานชื่อนี่ฮะ
โดยฝากมาเมื่อวานนี้
เลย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 
เพิ่นฝากมาให้เจ้าซื้อของกินนั่นแหละ ไปให้หลานไปโรงเรียนแสนหนึ่ง
เลย เล ยเลยเลย
อืม
แม่ก็บ่มีเอ้ยลูกเด็กทุกข์ยากเพื่อนก็ทั้งล่างนั่นนี่แหละเลี้ยงหลาน ทำว่า
โดย
บ่มีหยังหลานก็สิไปโรงเรียนย่างมามาเลี้ยงมา
อ๋อ
ไป
วันนี้เพิ่นบ่ได้ไปเด้เนาะมื้อนี้
เพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นว่าบ่แม่นวันวันวันนั่นบ่แม่นบ่แม่น วันศุกร์เพิ่นบ่ได้ไปแม่ว่ามื้ออื่นบอกไปมื้ออื่นมื้ออื่นเพิ่นแล้วไป
มื้อวันจันทร์นั่นแหละมื้อนี้เขาพัก
วันจันทร์ เลย
โอ้มื้อนี้เขาพักโรงเรียนก็เลยบ่ได้ไปน้องเค้กน้องแป้งกะ พาเดี๋ยวน้องออมจะเอาเงินให้เพิ่นเนาะแสนหนึ่งผู้ใหญ่อยู่ไทยหั้นแหละเพิ่นเห็นมื้อนั้นเพิ่นเลยเอาเอาเอาเงินมาให้แค่แสนหนึ่งเพิ่นว่าให้จะไป
เลย เลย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 
ไว้ให้หลานไปโรงเรียนหั้นแหละ
เลย
เนาะอ้าว เห็นอยู่บ่ เอ่อโอ้
เออ
ให้เจ้าขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหั้นแหละ
ใจเด้ อช่วยสู้เบิ่งแง่ผู้ขาดีก็ดีผู้ขาทุกข์ผู้ขายาก
โอ
บ่ได้เลี้ยงหลานสาธุเด้อหาเงินหาคำกะให้ได้ให้ด้วยให้ได้พึ่งได้อิงเป็นพมโพหมให้แม่สาธุลูกเอ้ย
้ย โดย
หลายพรก็ตอนนี้แม่บ่จักแนวเว้าลูกเอ้ย
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
แม่บ่จักแนวเว้า
โดย
เด้อเด้อเด้อ
โอ้มื้อใดซะเช้านี้เพิ่นมาซะ
เพิ่นว่าเดือนสี่สิมาจักแนวใดเพิ่นได้เงินพุ่นแล้วมาเฮ็ดเฮือน
โอ้เอาลงรถมือ โอ้เดือนสี่ผู้เพิ่นสิมาเนาะ
โดยเดือนสี่เพิ่นสิมา
โอ้เจ้าก็นอนกับหลานสามคนนี่บ่
นอนกับหลานสามคนกับหลาน
โอ้นอนกับหลานสามคนเนาะยามแลงกะ
โดย โดยโดย พากันกินไปอยู่ไปหั่นละถาลูกมาจังนั้นได้กะยาเพิ่น
อืม
ก็บ่ทันได้พาเงินดอกเพิ่นน่ะโทรมาหาอยู่
โอ้บัดน้ำใช้นี่เด้จะไปหาเอาอยู่ในสางนี่บ่หรือว่า
เออเอาในนี้
อ๋อใส่น้ำในนี่
แม่น่ะชาตินั้นในนี้
อ๋อใส่น้ำในนี่เพิ่น
น้ำชาหากับบ่ทันมีเพิ่นบ่ทันซอยขน้อยบ่ทันได้ซอยเพิ่นว่าเฒ่าเพิ่นซอยเพิ่นแล้วน้ำก็ดี
ให้ใช้อยู่ โดยเงินเอาไว้ให้หลานไปโรงเรียน
ห้องน้ำห้องในก็น้อยก็สาธุบ่มีบ่อนห้องน้ำห้องใน น้ำกินก็น้อยก็บ่ทันได้ห้องน้ำก็บ่ทันได้
อ๋อ
ครับเด่นยังเห็นหูตาหูบ่ฮู้มันหนักมีห้องน้ำใครแน่พอได้เรือเขา
โอ้บัดยามเจ็บท้องนี่ไปเข้าห้องน้ำไปในป่าบ่ยามกลางคืนกะ
กลางคืนก็ซื้อเสียมแล่นล่ะว่าจับดอกไผ่นี่ก็ไล่กันลงคอยพวก
<laughs> โอ้ให้หลานนั่นแหละเนาะพาไป
แล่น ลานพาไป
โอ
ดึงแขนกันล่มตะพัดตะพื้
้ โดยให้หลานพาไปยามกลางคืนกะ
สาธุเลย เบิ่งแยง
ยามกลางคืนก็ว่าจับเจื้อของกินไปปะต่ำมากินบ่ได้
เลย เมียนดีดู
โดย อืมบัดเวลาไปซื้อน้ำซื้อในเด้อจะไปซื้อจั่งใดน้ำ
ไปแล้วก็จ้างให้เขาเอามาให้
อ๋อจ้างให้เขาเอามาให้
เลย
โอ้จ้างให้เขาเอาน้ำมาออกมาให้
เขาออกมาให้ตั้งแต่กะ
ซื้อ ซื้อละตุกค่ะบ่
กับพี่ช่องห่อเขามาส่ง
โอ้ก็ไปจอง <laughs> น้ำทีละตุกค่ะบ่ออกมา
เอาไปแล้วก็หายเอาแล้วก็เอามา
อ๋อ
เอาไปเทละตุก หาตุกมันหักมันมีรถเปล่า
โดย โดยหาตุก
มันจะใส่เขาก็ได้ว่าเขาใส่บ่ได้หรือเคยกับเขาบอกเขาเป็นครอบครัวเขา
โดย อืมพู้นเนาะยังอีกครึ่งเช้านี้สิมา ก็อยู่กับหลานไปสองคนแหล้วเนาะบัดนี้
หึง กับหลาน
โดยคือการน้องอ้อมค่ะเอาอันเอาเอาเงินเขามาให้แหละผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้แหละน้องอ้อมก็
โอ้
เฮาก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะบัดนี้ก็เฮามีธุระไปทางไหนสบายดีแม่เฒ่า
เลยเลย สบายดี
สำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ อันผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้แม่เฒ่าเพิ่นแสนหนึ่งก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยสาธุเนาะน้องอ้อมก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมมาฟังคลิปน้องอ้อมช่วยเป็นกำลังใจให้น้องอ้อมทุกคลิปบ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพบกัน